เอาครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมเพราะผมชัดอพอลโลนะครับ ก็ มาอยู่กันในช่วงรีวิวนักเตะน่าใช้นะครับ เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่า ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับ ก็เพราะว่าไม่มีเวลาที่ว่างๆนะครับผมก็เลยอาจจะหายไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ อยู่กับ เอเดนอาซาปี 2013 นะครับผมซึ่งมีคนขอเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ยังไงกลับมาแล้ว กลับมาแล้วทั้งทีนะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ ครับ มาดูกันที่สถานะเริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมนี่ครับ อยู่บนหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่คือสถานะเริ่มต้นของอาซาปี 2013 นะครับผม ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจ FIFA Online 3 Data ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอการเล่น อาซานะครับผม การเล่นของอาซาที่ท่านผู้ชมดูอยู่นี่นะครับ ขอบคุณคุณโนริโซนะครับ เป็น FIFA Idol ในโลก YouTube นะครับผม ก็ ผมก็ติดตามผลงานของเขามาสักพักแล้วยังไงใครสนใจที่จะติดตามข้อมูลของคุณโนริโซนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ครับ แล้วก็ มาดูที่สถานะเริ่มต้น เอ้ยไม่ใช่ จุดดีกับจุดด้อยนะครับผม จุดเด่นนะครับ เป็นปีกสายจรวดที่เต็มไปด้วยพละกำลังนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์เกมรุกได้ดีกว่าเดิมนะครับผมก็นี่ อันนี้คือพูดถึง patch ใหม่นะครับผมก็คือ roster update นะครับผม แล้วก็ patch ใหม่เนี่ยการจบสกอร์จะเฉียบคมมากขึ้นนะครับ จ่ายบอลแม่นยำและคมขึ้นนะครับผม นอกจากความคล่องตัวที่สูงแล้วนะครับทำให้สามารถครองบอลดีนะครับ ปฏิกิริยาสูงมากนะครับ ส่งผลให้จังหวะยิงหรือจ่ายบอลเนี่ย หรือว่าล็อกหลบเนี่ยจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ยังขยันวิ่งมากกว่าเดิมนะครับ ขยันวิ่งหาช่องเพื่อเติมเกมรุกนะครับผมเพื่อสร้างโอกาสในการทำประตูนะครับผมก็คือเป็นตัวที่ปั้นเกมดีๆตัวหนึ่งเลยนะครับผม จุดด้อยนะครับ เป็นนักเตะที่หมดแรงไวมากๆนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นนักเตะที่บอบบางอยู่นะครับผมในจังหวะปะทะบอลนะครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยจะทำได้ไม่ดีนะครับ ในกรณีที่จะไปเล่นตำแหน่ง CAM หรือว่าหน้าต่ำนะครับผม สรุปแล้วนะครับ จัดได้ว่า เอาใจเด็กสิงห์กันเลยนะครับผม เพิ่มมาให้น่าใช้กว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะความเฉียบคมในการทำประตูหรือการครองบอลเนี่ย speed ต้นในการเลี้ยงบอลเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ patch นี้เป็นนักเตะที่น่าใช้มากๆนะครับ สถานะที่จับไปเล่นหน้าต่ำเนี่ยสามารถจับไปเล่นหน้าต่ำได้นะครับ แต่อาจจะโหม่งไม่ค่อยดีตามที่บอกไปนะครับผมส่วนตำแหน่งปีกนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ คือตำแหน่งปีกนี่คือตำแหน่งถนัดของเขาอยู่แล้วนะครับผม ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับผม มาดูที่พลังแฝงนะครับ พลังแฝงนะครับมีอยู่ 4 อย่างนะครับผม 1นะครับ บาดเจ็บยากนะครับ หรือว่าอาจจะไม่บาดเจ็บเลยนะครับผมก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะน้อยนะครับ แล้วก็2นะครับ เพิ่มอัตราความสำเร็จในการทำประตูนะครับ ในเขตโทษนะครับ3นะครับ เวลาส่งหรือยิงประตูเนี่ยจะทำลูกส่งหรือลูกยิงแปลกๆนะครับ ช่วยให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเวลาเล่นท่าหลอกเนี่ยจะส่งผลทำให้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ4นะครับ เพิ่มความสามารถในการครองบอลและเลี้ยงบอลดียิ่งขึ้นนะครับผม ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของเอเดนอาซาปี 2013 นะครับผม ครับขอบคุณข้อมูลจากเพจ FIFA Online 3 Data ด้วยนะครับผมเป็นเพจที่ ถ้าใครไม่อยากรอดูผมรีวิวก็เข้าไปที่เพจนี้ได้นะ มีนักเตะให้ท่านผู้ชมเลือกดูได้ เยอะแยะนะครับผม ไปดูได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเพจ FIFA Online 3 Data ซึ่งเป็น เพจพันธมิตรของเราตลอดมานะครับผม แล้วก็ ใครอยากมีจอย Xbox นะครับผมจอย Xbox ใช้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับผม ติดต่อไปที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผมร้านที่อยู่บนหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับรูปขึ้นมาครับ ครับร้านไอเดียดีนะครับผมร้านขายจอยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครมีจอยอยู่แล้วนะครับ ก็อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งจอยนะครับ ก็มีทั้งสติกเกอร์ ลายสโมสรนะครับนี่ครับอย่างที่พี่แว่นใช้ในรูปบนหน้าจอนะครับ แล้วก็ ใครที่ มีสติกเกอร์แล้ว แต่ว่ายังไม่มีอย่างอื่นนะครับ ก็มีซิลิโคนนะครับ เอาไว้ใส่จอยเป็น มีให้เลือกหลากสีเลยนะครับผมแล้วก็ เหมือนเป็นยางครอบตัวบังคับตรงนิ้วโป้งเราอะครับจอยบ็อกถ้าใครใช้จอยบ็อกก็น่าจะรู้ดีนะครับก็คือ ตรงปุ่มอนาล็อกนั่นแหละครับ นะครับผม แล้วก็มีอีกนะครับ ใคร อยาก ใครขี้เกียจจะมานั่งกด ตั๋วจำลองลีกนะครับผมก็ ให้ผมกดได้นะครับผมคิดค่าบริการอยู่ที่110นัดนะครับคิดแค่50ทูนะครับ300นัดคิด90ทูนะครับผม500นัดคิดที่150ทูนะครับผมถ้าใครใช้บริการบ่อยๆอาจจะแถมเยอะแถมให้เยอะนะครับผม ครับแล้วก็ต้อง ยังไงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการลงคลิปนะครับคลิปต่อไปนะครับผมบอกได้เลยนะครับก็คือเอโต้ปี06นะครับผมใครรออยู่ก็ เตรียมตัวได้เลยนะครับดูคลิปนี้จบแล้วพรุ่งนี้อาจจะมาดูเอโต้ต่อได้เลยนะครับผม ครับขอบคุณเพจฟีฟ่าและ3ตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับเป็นเพจที่ อยู่กันแบบชิลๆครับเข้าไปดูเพจก็มีเรื่องราวนักเตะข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับเข้าไปดูได้ครับชิลๆครับ ก็อาจจะมีมุกฮาๆในเพจด้วยนะครับผม ครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน ทุกเพจแล้วก็ ทุกร้านนะครับผมยังไงวันนี้ผมฉัตรอพอลโลขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
And now it's just like, man, you got to have that time where you just like disconnect from the scene, just the race. Like, and it's a race that I've created in my head, you know? But you have to step away from it.